นอนกับพ่อเลยนะ
ไปนอนกับพ่อไหม
พ่อ พ่อเป็นแบบ
บอกผู้เดียวก้อย
เขาดูตาเหมือนแม่
ตาเหมือนแม่ เออ
ทุกคนเลยนะ
กลัว
เอ๊ะ น่ารักเลย
น่ารักไหม
มันเสียงสอง
อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย
ไดโนเสาร์
เอ๊ะ ทำไดโนเสาร์ดูสิ
แม่ทำไดโนเสาร์สิ
ค่ะ หนูเป็นไดโนเสาร์ไอ้ค่ะ
ลงตรงติ
เอาพ่อเป็นแบบนี้
ปลาขาวติ โอ้ย แม่ไดโนเสาร์
แม่ แต่ลูกของหนูไปด้วย
ดูด้วย
มันมีเครื่องเดียว ต้องดูด้วยกัน
ดูด้วยกันลูก
ดูเค้กก่อน
กดสิ เค้ก Happy birthday to you Happy birthday ร้องสิ ร้องก่อน ร้องก่อน
ร้องด้วยสิ
ร้องก่อน เอา พ่อพาร้อง Happy birthday to you Happy birthday to you
มา
Happy birthday
มาไง
อุ้ย
มาไง ฮ่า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  จ้าโลว้า จี อันนี้ไปร้านนี้ของหนู
โอ้ย ค่อย ออกไปขายของ
จ๋า มา มา เดี๋ยวพ่อจะไปทำหมูกระทะกินนะ เดี๋ยวพ่อลงจะขายของก่อน เอา ถือเอา ถือเอา โอเค ทุกคนครับ ใครที่ฟังราคาไม่ทันกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับ สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ วันนี้เรามีครีมอาบน้ำนะครับ Moisturizing Shower Gel สูตรออร์แกนิกของปุริสายนะครับ ราคา 3 ขวด 900 บาท เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับ มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็แชมพูแก้ผมร่วงตัวนี้ 300 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ปกติเราขาย 1 ขวด 390 2 ขวด 1 ขวด 390 แต่วันนี้เราขาย 1 ขวดแค่
ตอนนี้กินไหม
แม่วางสายแล้วเหรอ วันนี้เราขาย 1 ขวด 500 บาทนะครับ 1 กระปุก 290 บาท แต่วันนี้ขายราคาเดียวเลย 1 กระปุก 250 โอ้ ตอนนี้ออเดอร์กำลังเข้ามารัวๆเลยครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวข้อความมันจะเด้งมาที่ผมนะ ขอบรัฐเบสิริ ขอบคุณพี่อริสาต่อทรัพย์ครับผม ขอบคุณพี่เติมสิริสอดศรี ขอบคุณพี่จำ ขอบคุณพี่ชัยสา ขอบคุณพี่มัทุรินทร์ งิ้วก่านนะครับ 3 ขวด 900 ฟรีครับผม ขอบคุณแม่นิ่มนวลนะครับ แม่กุหลาบ ขอบพระคุณนะครับแม่ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย ออร์แกนิกน่าจะเหลือแค่ 100 ขวดสุดท้ายแล้วครับ แชมพู กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับ เจ๊พลอยอยู่กับพ่อแม่อ้อนเลย จะไปไหน ไปไหน โอเค ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกบ้านเลย ที่อุดหนุนสนับสนุน ยังลูก ไปนอนไหม นอนไหม นอนไหม หรือจะเล่นน้ำไหม ไม่เอาดีกว่า มันครับ เดี๋ยวดึกแล้ว ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณที่มาอุดหนุนปุริสายนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ของได้เลยสำหรับใครที่โอนแล้วนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ใครที่ฟังไม่ทันก็ยังสามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดได้อย่างนี้นะครับ ถึงเที่ยงคืนนี้สำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน
ค่ะ
จ๋า บ๊ายบายสิ
ขอใจแตน
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ขอใจแตน
บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ